ลืมความรักเก่าให้ได้เนี่ยทำยังไง แต่ว่าก่อนจะไปสรุปผมจะให้ดูตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้ในมือผมก็คือแก้วครับ ถูกต้อง แก้วพลาสติกก็คือเพิ่งไปแกะมาเลยนะครับ หาแก้วไม่เจออ่ะอันนี้ก็พอจะใช้ได้เนอะตอนนี้ผมใส่น้ำลงไปเป็นน้ำดำก็คือเป็นกาแฟ เพราะว่าพอดีกินอยู่พอดี เลยนำมาเป็นตัวอย่างได้อย่างง่าย ๆ เลยเนาะมันคือสีดำสีน้ำตาลเข้มอ่ะดูใกล้ๆนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ก็ประมาณนี้เนาะสิ่งนี้ก็คือเปรียบเสมือนความคิดสมองคุณตัวคุณนั่นแหละ คุณคิดลบใช่ไหมกับเรื่องของความรักว่าเอ้ยทำไมความรักฉันมันดูแย่ก็คือเป็นสีดำสีเข้ม วิธีแก้นะครับ หลายคนบอกโอ้ต้องลืมต้องไปเที่ยวต้องอะไรเงี้ยก็มันก็ใช้ได้ส่วนหนึ่งแต่ผมจะบอกว่าจริง ๆ คุณลืมได้จริง ๆ หรือเปล่า ไปถามคนที่เคยอกหักที่แบบรักแย่ๆแล้วเขาแบบ move on ได้เขาดีขึ้นได้เนี่ย คุณลองไปถามว่าแล้วเขาจำความรักครั้งเก่าได้ไหมที่มันแย่ๆนะจำได้ครับ ทุกคนจำได้ นั่นหมายความว่าไม่มีวันลืม แต่มีวิธีที่คุณจะ move on หรือว่าทำให้คุณสดใสขึ้นดีขึ้นได้เนี่ย ให้คุณทำตามนี้ครับ ผมจะทำให้ดูเลย ในเมื่ออันนี้มันคือสิ่งไม่ดีใช่ไหมครับ และนี่คือน้ำเปล่าก็คือน้ำใสที่ดี น้ำใสก็เปรียบเสมือนความคิดที่ดี ความคิดบวกๆ หรือว่าความรักจากครอบครัวจากพ่อแม่ หรือไปทำอะไรสิ่งดีๆ ช่วยเหลือผู้คนนะครับ แบ่งปันทำคลิปออกสื่ออะไรพวกนี้ก็คือสิ่งดีๆ ที่คุณจะทำเข้ามา เพิ่มความรักในตัวคุณให้ดีมากขึ้น คุณก็ใส่สิ่งนั้นลงไปในความคิดในสมองคุณในน้ำที่มันไม่ดีนะครับ คุณสังเกตอะไรไหมครับ คุณเริ่มสังเกตแล้วใช่ไหมว่า น้ำเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีอะไรครับเดี๋ยวล้นเดี๋ยวล้นนะครับ ก็ประมาณเนี้ยจริงๆมันก็ถ้าอยากจะใส่เลย มันไม่ใส่หรอกครับ แต่ว่าคุณใส่ไปเยอะๆได้เห็นไหมครับ ตอนแรกน้ำมันเป็นสีเข้มๆใช่ไหมตอนนี้น้ำเปลี่ยนสีให้มันใสขึ้น นั่นหมายความว่าอะไร เดี๋ยวผมขอวางก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหก <laughs> ก็คือคุณอยากจะเลิกคิดอ่ะมันอาจจะทำยาก แต่ถ้าเกิดคุณใส่ความรักครั้งใหม่ ใส่ความรักในตัวเองลงไป ใส่สิ่งดีๆอ่ะพูดง่ายๆ หรือว่าคุณอยากจะทำอะไรที่ทำให้คุณดีขึ้น ช่วยเหลือผู้อื่นมากขึ้น ความรักครอบครัวดีขึ้น ความรักเพื่อนดีขึ้นอะไรเงี้ยเป็นความรักจากคนอื่นก็ได้นะครับ เอามาใส่เข้าไปใส่เข้าไปในตัวคุณ เข้าไปในสมองคุณเรื่อยๆ ความคิดคุณก็จะเริ่มเปลี่ยน คุณลืมความรักครั้งเก่าที่มันแย่ๆไม่ได้หรอกครับ แต่เมื่อคุณใส่ความรักดีๆ ลงไปในตัวคุณ พัฒนาตัวคุณเองขึ้นไปเรื่อยๆ เจอแต่ความดี เจอแต่ความรักดีๆจากผู้คน เจอความช่วยเหลือจากผู้คน เจอสิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณรัก แล้วคุณก็ไปทำซะทำอย่างนี้นะครับ เติมลงไปเรื่อยๆ สุดท้ายแล้ว น้ำมันก็จะใสขึ้นเรื่อยๆ นั่นหมายความว่าความรักครั้งเก่าถึงมันลืมไม่ได้ แต่มันก็เลือนลาง มันอาจจะจำได้ไม่กี่เรื่องหรอก แล้วคุณก็จะค่อยๆ ลืมเขาไปได้ง่ายขึ้น นั่นแหละคือทุกคนที่ move on เขาก็ทำอย่างนั้นแหละครับ และเมื่อคุณรักตัวเองมากขึ้น สิ่งดีๆตามมาแน่นอนครับ ชีวิตการงานหุ่นดีขึ้น หน้าตาดีขึ้น ผ่องใสมากขึ้น รวมถึงเมื่อคุณออกสื่อนะ คุณจะดึงดูดผู้คนที่ชอบเหมือนคุณเว้ย แล้วคุณจะเจอความรักครั้งใหม่ที่ดีมากกว่านั้น ผมมั่นใจอย่างที่สุดครับ